จับจุดลงทุนกองทุนขึ้นแท่นไปกับกองไหนกองนั้น
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการกองไหนกองนั้น แล้วก็อยู่กับปริมปานวริศนะคะ วันนี้นะคะปริมมาพร้อมกับการลงทุนในธีมของมันจำเป็นต้องใช้ค่ะ ก็เลยมาพร้อมกับของใช้ในชีวิตประจำวันของเราต่างๆ มากมายเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเชื่อได้ว่าหลายๆคนเนี่ยจะต้องคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เพราะว่าอยู่ในชีวิตประจำวันเราตั้งแต่เราตื่นนอนทำงานไปจนถึงเข้านอนกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งกองทุนที่ปิมมารีวิวในวันนี้นะคะ เขาเป็นหนึ่งในกองทุนที่เป็น top pick ของบล.เกียรตินาคินภัทรแล้วค่ะ เป็นกองทุนนะคะที่เน้นหนักการลงทุนในกลุ่มสินค้าของมันจำเป็นต้องใช้ค่ะ ซึ่งกองทุนนี้นะคะเขาจะลงทุนในแบรนด์ที่แข็งแกร่ง ไม่ใช่แบรนด์เนม แต่เป็นแบรนด์ที่ลูกค้าให้การเชื่อมั่นแล้วก็ไว้วางใจซื้อใช้อย่างต่อเนื่องค่ะ มีชื่อว่ากองทุน KFGBRAND นั่นเอง จากค่ายบลจ.กรุงศรีค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีคลิปเต็มๆจากบลจ.กรุงศรีด้วย ติดตามชมได้นะคะตอนท้ายของคลิปนี้เองค่ะ กองทุน KFGBRAND กองนี้ลงทุนในกองทุนหลักที่มีชื่อว่า Morgan Stanley Global Brand ค่ะ มีแนวคิดการเลือกหุ้นที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง นั่นคือเน้นการลงทุนในแบรนด์ที่มีผู้ใช้สินค้าจากทั่วโลก แน่นอนว่าผลิตภัณฑ์ที่มีผู้ใช้งานจากทั่วโลก ย่อมแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของผลิตภัณฑ์ที่มาจากบริษัทเหล่านั้น ยากที่จะมีใครมาทำลายหรือเลียนแบบได้ และยังดูไปถึงรายได้ที่สม่ำเสมอของบริษัท ผันผวนตามภาวะเศรษฐกิจต่ำ ตัวอย่างหุ้นที่กองทุนนี้ถือนะคะ ก็อย่างเช่น Microsoft ค่ะ บริษัทซอฟต์แวร์ที่ปิมเชื่อว่าทุกคนต่างคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เพราะว่าผลิตภัณฑ์หลักอย่างโปรแกรม Office สามหกห้า ที่พวกเราใช้ทั้งพิมพ์งาน สร้างงาน present หรือประชุมงานต่างๆ นั่นเอง อีกตัวหนึ่งนะคะก็อย่าง Visa ผู้ให้บริการระบบจ่ายเงินและทำธุรกรรมออนไลน์ ที่มีการเติบโตล้อไปกับเทรนด์ธุรกิจมาแรงอย่างธุรกิจ e-commerce ซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักสำคัญเลยค่ะสำหรับการเติบโตของสังคมไร้เงินสด ในการใช้จ่ายออนไลน์นะคะ ทั้งปัจจุบันแล้วก็ในอนาคต และอีกตัวหนึ่งนะคะอย่าง Reckitt Benckiser ผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภครายใหญ่ แบรนด์ที่เราคุ้นเคยกันนะคะ ก็อย่างเช่น Dettol Vanish Scor Strepsils แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย และกองทุนนี้ก็ยังมีหุ้นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะคะ ถ้าอยากค้นต่อก็ลองมาอ่าน Fund Fact Sheet หนังสือชี้ชวนจากทาง Morgan Stanley ได้เลย รับประกันว่าจะมีหุ้นที่เจอแล้วทุกคนต้องร้องอ๋ออย่างแน่นอน พามาดูต่อกันที่ผลการดำเนินงานกันบ้างดีกว่าค่ะ ถ้าดูจากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของกองทุน Global Brands Fund ซึ่งเป็นกองทุนหลักเทียบกับดัชนีหุ้นโลก เอ็ม เอส ซี ไอ World นะคะ ในด้านของผลตอบแทนก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยม ขณะที่เทียบกับดัชนีหุ้นโลกอย่าง เอ็ม เอส ซี ไอ World Index ก็อยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าเหนือกว่ามาตลอดค่ะ แล้วก็ยังมีความแข็งแกร่งนะคะ ตอนที่เกิดวิกฤต แล้วก็ขาดทุนน้อยกว่าด้วย โดยเขาผ่านบทพิสูจน์มาทั้งช่วงวิกฤตปี สองพัน พันแปด รวมถึงล่าสุดนะคะ อย่างโควิด ที่มีการลดลงของเงินทุนที่น้อยกว่าด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในช่วงที่ภาวะตลาดเนี่ยเป็นใจค่อนข้างดี ทางกองทุนเองก็ยังสามารถสร้างผลตอบแทนที่เรียกได้ว่าชนะหุ้นโลกได้ด้วยเช่นกัน แล้วกองทุนกองนี้เหมาะกับคุณไหม มาดูกันค่ะ ถ้าหากว่าคุณนะคะ เป็นคนที่อยากลงทุนในผลิตภัณฑ์ชั้นนำที่มีแบรนด์แข็งแกร่งจากทั่วโลก หรือกำลังมองหากองทุนที่จะมาเป็นพอร์ตการลงทุนหลักอย่าง Core Portfolio หรือกำลังอยากเสริมความต้านทานให้พอร์ตการลงทุนจากสภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวหรือผันผวนสูง กองทุน KFGBRAND กองนี้เหมาะกับคุณสำหรับกองทุน KFGBRAND นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกองทุนที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่อยากชมคลิปเต็มๆ รายละเอียดแบบเจาะกันลึกๆนะคะ ติดตามกันต่อได้เลยค่ะ กับคุณเกียรติศักดิ์ปรีชาอนุสรณ์จากบลจ.กรุงศรีค่ะ
ในสภาวะที่เศรษฐกิจกำลังชะลอตัวลง หรือในช่วงที่ตลาดหุ้นมีความผันผวนสูง หุ้นที่นักลงทุนมองหาคือหุ้น Defensive เนื่องจากรายได้ของบริษัทในกลุ่มนี้จะมีความมั่นคง ไม่ได้รับผลกระทบมากนัก เนื่องจากผู้บริโภคจำเป็นต้องใช้สินค้าและบริการต่อไป ไม่สามารถลดปริมาณการใช้ได้มากนัก เช่นกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภค กลุ่มเฮลท์แคร์เป็นต้น นอกจากความ Defensive แล้ว นักลงทุนยังต้องการหุ้นที่มี Quality สูง คือบริษัทที่มีความสามารถในการทำกำไรสูง มีงบการเงินที่แข็งแรง ระดับหนี้ต่ำ มีกระแสเงินสดที่ดี ซึ่งบริษัทที่มี Quality สูง จะมีความสามารถเอาตัวรอดในสภาวะที่เศรษฐกิจไม่เอื้ออำนวยได้ ดังนั้นในสภาวะที่เศรษฐกิจกำลังหดตัว หรือในช่วงที่ตลาดหุ้นมีความผันผวนสูง หุ้นที่มีลักษณะ Defensive Quality จะ outperform หรือมีผลการดำเนินการที่โดดเด่นเหนือกว่าตลาดได้ กองทุนเปิดกรุงศรี Global Brand หรือ KFGBRAND มี character ที่สำคัญ สาม ประการคือ หนึ่ง แบรนด์ที่กองทุนให้ความสำคัญไม่ใช่สินค้าแบรนด์เนม แต่เป็นแบรนด์ Loyalty ที่ลูกค้าให้ความเชื่อมั่น ใช้สินค้าและบริการต่อเนื่อง ยอมจ่ายราคาที่สูงกว่าเพื่อแลกกับคุณภาพ ส่งผลให้บริษัทมีอำนาจในการตั้งราคาได้สูง สอง ลงทุนในบริษัทที่มีรายได้สม่ำเสมอ เป็นสินค้าและบริการที่ใช้ในชีวิตประจำวัน หรือต้องใช้อย่างต่อเนื่อง character ที่สำคัญประเด็นที่สาม Morgan Stanley ซึ่งเป็นผู้จัดการกองทุน ได้คัดเลือกหุ้นที่มีคุณภาพสูงมากเข้ามาอยู่ในกองทุน เฟ้นหาบริษัทที่มีความสามารถในการทำกำไรสูง มีกระแสเงินสดดี มีระดับหนี้ต่ำ มีค่าใช้จ่ายในการลงทุนต่ำ กองทุนลงทุนหลักๆใน สาม sector ได้แก่สินค้าอุปโภคบริโภค กลุ่ม healthcare และกลุ่มเทคโนโลยีที่มีรายได้สม่ำเสมอ เช่น บริษัทซอฟต์แวร์ บริษัท consult ทางด้าน ไอ ที เป็นต้น จากลักษณะที่สำคัญของกองทุน KFGBRAND ที่ได้กล่าวมา ทำให้กองทุนมีลักษณะความเป็น Defensive Quality รายได้ของบริษัทที่ลงทุนมีความสม่ำเสมอ ทำให้ KFGBRAND เหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัว หรือช่วงที่ตลาดผันผวนสูง ซึ่งกองทุนมักจะ outperform ในช่วงเวลานี้ จากผลการดำเนินงานของ Morgan Stanley Global Brand Fund ซึ่งเป็น Master Fund ของกองทุน KFGBRAND นับตั้งแต่จัดตั้งกองทุนในปี สองพัน กองทุนติดลบเพียง สาม ปีจาก ยี่สิบสาม ปีปฏิทินเท่านั้น และในทุกๆปีที่ดัชนีหุ้นโลกติดลบ กองทุนจะมีผลการดำเนินงานที่ดีกว่าทุกครั้ง สามารถมีผลการดำเนินงานที่เป็นบวกสวนทางตลาดหุ้นโลกที่ติดลบได้ในหลายๆปีกองทุน KFGBRAND ไม่เพียงแต่เหมาะสมกับช่วงสภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวหรือตลาดผันผวนสูงเท่านั้น แต่นักลงทุนยังสามารถถือระยะยาวนำไปเป็น Core Portfolio หรือกองทุนหลักให้กับพอร์ตการลงทุนได้ เพราะกองทุนจะเติบโตสม่ำเสมอในสภาวะปกติ และทำได้ดีกว่าตลาดหุ้นโลกในช่วงที่สภาวะการลงทุนไม่ดี ทำให้ผลตอบแทนระยะยาวที่ผ่านทั้งช่วงตลาดขาขึ้นและขาลง กองทุน KFGBRAND จะสร้างผลตอบแทนที่ดีกว่าตลาดหุ้นโลกได้อย่างชัดเจน
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป เค เค พี Mobile